ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းပွတ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပွတ်းတီႈ 5 ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးႁူႉၸၵ်း ၼႃႈၵတၢတ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်မႃႇတထၢၼ် ႁူင်းၽိမ်ႇပိူၼ်ႈၸႂ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းတေႁဵတ်းပပ်ႉႁဵတ်းသင်ၼႆ တီႈသွင်ႇၶဝ်ႈႁူင်းၽိမ်ႇ ႁဝ်းၵေႃႈတွင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်မႃႇတထၢၼ်ဝႆႉၼႃႇ။ ႁဝ်းပႆၽိမ်ႇၼႂ်း A4 ထမ်ႇမတႃႇ ၼႂ်းလီႇၵၼ်ႇထမ်ႇမတႃႇ လႄႈၵေႃႈ ဢဝ်ပႆႁဵတ်းပပ်ႉၼႆႉ ၵၢၼ်ၸတ်းထႅဝ် ၵၢၼ်ၸတ်းၼႃႈ မၼ်းတေယၢပ်ႇၶႃႈ။ ပေႃးၸၼၼ်ႉ ႁဝ်းတွင်ႈႁူႉၸၵ်း ၼႃႈၵတၢတ်ႇသေၵွၼ်ႇ လႄႈၵေႃႈ ႁဝ်းတင်ႈၵႃႈၼႃႈၵတၢတ်ႇ လႄႈၵေႃႈ ၽိမ်ႇပႆၸွမ်းၼၼ်ႉ လႄႈ ၶဝ်ႈႁူင်းၽိမ်ႇ မၼ်းတေငၢႆႈလိူဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၵတၢတ်ႇဢၼ်ၸႂ်ႉၼၼ်ႉ မၼ်းမီးလၢႆၶၼၢတ်ႇၶႃႈ။ မၼ်းမီးပႅပ်ႇ A ပႅပ်ႇ B ก็มี เพราะฉะนั้น วันนี้ ႁဝ်းမႃးႁူႉၸၵ်းပႅပ်ႇ A ၵၼ်ၶႃႈ။ โดยปกติ อันนี้ก็คือ A4 A4 กระดาษတူဝ်ပႆၼႆႉၶႃႈ။ คิดว่า ต่างก็ ฮู้จัก A4 ตุกคนทุกคนၶႃႈ တီႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၵဵဝ်ႇၵပ်းၶွမ်ႇပိဝ်ႇတိူဝ်ႇ။ ขนาด A4 A4 ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ A5 ၵေႃႈတေၼွႆႉလိူဝ် A4၊ A6 ၼွႆႉလိူဝ် A5၊ A7 A8 ၶႃႈ။ A4 ထႃႈႁဝ်းသူၼ်ႇလၢႆ တီႈဢၼ်ႁၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ပပ်ႉဢၼ်တွပ်ႇၵၢင် ဢၼ်တွပ်ႇၶိုင်ႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ သူၼ်ႇလၢႆပိူၼ်ႈႁဵတ်းၶၼၢတ်ႇ A5 ၵေႃႈၶိုဝ်းၵႃႈမွၵ်ႈ A4 တွပ်ႇၶိုင်ႈ ၶၼၢတ်ႇ A5 လႄႈၵေႃႈ ယႂ်ႇလိူဝ် A4 ၵေႃႈၶိုဝ်း A3၊ ယႂ်ႇလိူဝ် A3 A2၊ ယႂ်ႇလိူဝ် A2 ၵေႃႈၶိုဝ်း A1၊ ယႂ်ႇလိူဝ် A1 ၵေႃႈၶိုဝ်း A0၊ A0 ယႂ်ႇၶႃႈ။ ပေႃးၸၼၼ် လူၺ်ႈတူဝ်ပႆ ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၵေႃႈ ဢေႇၵသၢၼ်တူဝ်လိၵ်ႈထမ်ႇမတႃႇၵေႃႈ ၸႂ်ႉ A4၊ တႄႇပေႃးတေႁဵတ်းပပ်ႉႁဵတ်းသင်ၶႃႈ ၸႂ်ႉ A4 ၵေႃႈလႆႈ ထႃႈပပ်ႉဢၼ်ယႂ်ႇ၊ ထႃႈပပ်ႉၼွႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉသၵ်းမွၵ်ႈ A5 ၵေႃႈ တိုၵ်ႉမွၵ်ႈငၢမ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉၸၵ်းၼႃႈၵတၢတ်ႇ။ သူၼ်ႇမၼ်း ၶၼၢတ်ႇမၼ်းၵေႃႈ ၶိုဝ်းၵွႆးၵွႆး လၢႆၽိၵ်ႉသႄႇ လၢႆၽိၵ်ႉသႄႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶေႃႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ပႆၽိမ်ႇႁႃၼႂ်းဢိၼ်ႇထႃႇၼႅတ်ႉၶႃႈ၊ ပႆထၢမ် ၽီႈၵူႈၼႃႇ ၵူးၵိူဝ်ႇၼႃႇ ႁူႉတုၵ်ႉယၢင်ႇၶႃႈ။ ၽိမ်ႇၶဝ်ႈပႆ ၶၼၢတ်ႇမႃႇတထၢၼ် ႁူင်းၽိမ်ႇ ဢီႈၵေႃႈ မၼ်းတေဢွၵ်ႇမႃးၼႄၶႃႈ ဝႃႈမီးၶၼၢတ်ႇၵႃႈႁိုဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉၸၵ်းဝႆႉ မွၵ်ႈဢၼ်ၼႆႉၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၼႂ်းပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇ InDesign ၶႃႈ ထၢၼ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ လိူၵ်ႈၾၢႆႇ New Document ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေႁဵတ်းပပ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းတေႁဵတ်းပပ်ႉ ပပ်ႉၼွႆႉၼွႆႉ A4 တွပ်ႇၶိုင်ႈ သၵ်းလၢႆၼႃႈၵေႃႈလႅဝ်တႄႇၶႃႈ။ လိူၵ်ႈတူဝ်ၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ A5၊ A5 ၵေႃႈၶိုဝ်း A4 တွပ်ႇၶိုင်ႈ၊ B5 ၵေႃႈၶိုဝ်း B4 တွပ်ႇၶိုင်ႈ။ ၶၼၢတ်ႇ B မီးထႅင်ႈၶႃႈ၊ B5 ၼႆႉ တေယႂ်ႇလိူဝ် A5 ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႇ။ ပေႃးၸၼၼ် ႁႂ်ႈပပ်ႉ A4 တွပ်ႇၶိုင်ႈၵေႃႈ လိူၵ်ႈ A5 ၼႆႉၶႃႈ၊ လိူၵ်ႈတူဝ်ၼႆႉ လႄႈၵေႃႈ မိူၼ်ၵဝ်ႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လဵဝ်လၢႆၼႃႈ လၢႆၼႃႈၵေႃႈ ယူႇတီႈႁဝ်း ဢဝ်သၵ်း ႁႃႈၼႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ တႅၵ်ႉဢူဝ်ႇၶေႇ။
มันก็ที่ออกหน้าขนาด A5 มาปั่นเฮาค่ะขนาด A5 ปั่นเฮา ทีนี้ในการจัดการ ขนาดหน้า A5 เฮาไขคือมันโชว์ หน้าเดียว ก็เหมือนเก่าค่ะมาที่ไฟล์ Document Setup เอาเครื่องหมายตัวนี้ออก โอเค นี่ค่ะมันก็ที่หน้าเดียวมี5หน้าไหลลงมาตัวค่ะไหลที่นี้ก็ไหล กำนี้ในการเฮ็ดปรับค่ะท่านพ่อแม่พี่น้อง ในการเฮ็ดปรับ เฮากวนดีเฮ็ดจือดีกวนดีพิมพ์จือดีนั่น เฮาต้องคิดไว้ก่อน ว่า ปรับหลีกของเฮานั้นเฮาได้เฮ็ดไส้ก็หือ อันนี้เฮาเฮ็ดไส้ A5 แล้วก็ตัวหนังสือของเฮานั้นเฮาที่ ใจฟอนต์ตัวไหนแล้วก็ เฮาที่ใจขนาดตัวหนังสือนั่นก็หืออันนี้ต้องตั้งไว้ก่อนกำเดียวค่ะนะพิมพ์ไม่มาตั้งหลังนั่นเป็นการหยาบค่ะ แถมหนึ่งอีกหนึ่งค่ะท่านพ่อแม่พี่น้องค่ะอัน นี้ ป้องามก็แล้วแต่ จึกค่ะทางค่ะที่เลือกเอาหมกกันนี้ก็บ่ อันนี้เฮาหลากขอบสำหรับพิมพ์ตัวหนังสือ ขาวกันนี้ แล้วก็คัดเลือก ขนาดตัวหนังสือเป็น18เลือกฟอนต์ เป็น เสียงเรียงเขต11นิ้ว โอเคเนาะ ถ้าเลือกตัวนี้ค่ะ ขนาด18ก็สามารถพิมพ์ได้ไปกำเดียว นะอันนี้เลือกคือมัน จับไว้ตามที่เราต้องการแล้วก็พิมพ์ไปตัวเต้าโปเลียวงานของเราค่ะ อย่าไปพิมพ์ ขนาดใหญ่ขนาดน้อยแล้วก็มาขยายมันต่างนะมันสุกสักค่ะนะมันสุกสักอันนี้เป็นปัญหาใหญ่คำเดียวค่ะเพราะว่า บ่าลิกมานก็ดีลิกไตก็ดีแล้วก็ลิกเฮาก็ดีมันยังมี ดิกชันนารี ในการที่จัดข้อความในโปรแกรม InDesign ค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายภาษาไทยเปิ้นก็มีการจัดข้อความปันแต่ส่วนภาษามาน ภาษา ไทยภาษาไต้ภาษา ขืนของเขายังมีตัวตัดกำในโปรแกรม InDesign เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งกาจับๆแล้วก็ค่อยพิมพ์ไปกัน สมมติ ลืมเลือกคีย์บอร์ดค่ะ โอเค นี่พิมพ์ไปพิมพ์ไป อันนี้ครับอันนี้ อย่าไปลืมค่ะนะปฏิพิมพ์มันเต็มอย่าไปลืมเลือกตัวนี้ โอเค พอมันที่สู้ได้ไอ้ก็ข้อความในโปกันเนี่ยสมมุติเรา พระ พุทธ เจ้า ของนี่เนาะ กำนี้คำว่าเราเนี่ย มันสามารถใส่ได้ครับบอกกันนี่เนี่ยเราสามารถใส่ได้เราเนี่ยต้องอยู่แถวหนึ่งแต่ของต้องมาติดขอบตรงนี้เราก็ต้อง แท็ก สเปซบาร์ ตัว เว้นวรรคนี่กำหนึ่งครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเรานี่ครับเราก็ที่มาอยู่แถวหนึ่งแล้วก็คำว่าของเนี่ยก็ที่มาติดตรงนี้ครับ พิมพ์ไปพิมพ์ไป ตัวอย่างค่ะนะพิมพ์ไป กำนี้เขาที่เอ้ยคือมันขึ้นหน้าใหม่ต่อหน้าใหม่ที่มันต่อเยอะดี แท็ก ตัวนี้คำหนึ่งค่ะ หรือ พิมพ์ต่อไปให้มันประสุดค่ะอันนี้ค่ะที่ enter ลงไป อันนี้พิมพ์ enter ลงไป ค่ะที่ enter ลงไปเหมือนมันว่ามันมีข้อความนั่นค่ะนะ อ๋อพอมันมีข้อความสุดลงมาแล้วเขาพิมพ์ป้อนแถวมันที่ออกตัวแดงๆนี่มันอีมาค่ะเขาก็คลิก ตัวนี้กำหนึ่งแล้วก็แตกที่ตัวแดงๆนี่ค่ะแล้วก็ไหลลงมา แทงหน้าหนึ่ง แล้วก็เอามาวางที่นี้ นี่ค่ะ นี่มันก็ได้มาอยู่แทงหน้าหนึ่ง มันได้มาอยู่ทางนั้นเราก็สามารถพิมพ์ไปอะไรแทง ต่อเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นหน้าไปติ๊กๆต่อเต้าโปแล้วงานของเราค่ะอันนี้คือ การเฮ็ดปรับ อย่าพี่ กังไม่ใจเลยครับว่าเอ๊ะ มันตั้งหน้ากระดาษเป็น A5 มันนี่แล้วเนี่ย มัน เอาเดียวไปเฮ็ด หน้ากระดาษ คือที่ไปเฮ็ดเป็นปั๊บ A4 ตบครึ่งจืออันนั้นมันมีวิธีมันทางกำหนึ่งค่ะนะอันนั้นก็เรามีโปรแกรมในการจัดการมันค่ะมันก็เขาสามารถปริ้นจากตรงนี้กำเดียวก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในบอทนี้ ก็ สอนไว้กันนี้กันค่ะเนาะบทที่5นี้ว่าโดยการจัดหน้ากระดาษอย่าไปลืมค่ะนะย้ำก็คือ เฮาที่เฮ็ดปั๊บ ส่งห้องพิมพ์ขนาดก็คือเฮาที่ไรตั้งหน้ากระดาษให้มันเรียบร้อย แล้วก็ตัวหนังสือแล้วก็ การจัดหน้ากระดาษให้มันเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปปันเปิ่นอันนี้ง่ายครับปกติพิมพ์ใน A4 เป็นข้อความเสียงแล้วเอาไปปั่นห้องพิมพ์เปิ่นแฮดอันนี้ในการจัดหน้ามันยาบนะครับสุกสักนะเพราะฉะนั้นเอาตั้งกาหน้ากระดาษของเขามันจับๆให้มันเรียบร้อยดีงามแล้วก็พิมพ์ไป ตัวหนังสือตั้งกามันจับๆแล้วก็พิมพ์ไป อันนี้ตัวหนังสือว่าโดยเนื้อหาสาระในปรับค่ะนะแต่ว่าอันหัวข้อมันได้ไข่เพราะมันแถวสองแถวมันนี่ได้ไข่ใส่ฟอนต์เยอะอะไรครับไข่เปลี่ยนก็สุดแล้วแต่ ไข่เปลี่ยนก็สุดแล้วแต่ของเขาครับ เพราะฉะนั้น ตัวเนื้อหาสาระนี่ควรตั้งกาไว้ให้มันจับๆตั้งกาจับๆแล้วก็เวลาพิมพ์ ควรคือมียอหน้าหนาไม่หนึ่งครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับเวลาเราเกไขมันที่ไรง่าย มันทิมไปเตอถึง ย่อหน้าอื่นๆ พิมพ์สัก 7 8 9 แถว 10 แถว แล้วก็ย่อหน้า 9 แถว 10 แถว แล้วก็ย่อหน้า หมอกกะเนี่ย มันติงามค่ะนะ มันติงาม แล้วก็เวลาแก้ไขมามันง่าย แล้วก็พิมพ์ต่อไปแทง แล้วก็ไล่สักหมอก 5 6 7 8 แถว มันเป็นข้อความใหม่ก็ย่อหน้าใหม่อีกค่ะ มันดีงามค่ะ สวัสดีค่ะ ในบทที่ 5 ค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ